สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าเช่นเคยครับแฟนท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้าไปตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะครับผมจะมีตัววิเคราะห์พิเศษเปิดไพ่3ใบแจกเน้นๆในทุกๆวันด้วยก็ถ้าสนใจอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมหรืออยากเข้ามาพูดคุยกันแอดไลน์มาเลยนะครับเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 16 กันยายนนี้นะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนไม่มีลงสนาม1คู่นะฮะจะเป็นการพบกันระหว่างเรอัล บายาโดลิดนะครับเปิดบ้านรับกาเมียของกาดิชก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ผีเน่าโลงผุชัดๆเลยนะฮะเรอัล บายาโดลิดนะฮะเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวแล้วก็มีแค่ 4 คะแนนนะฮะจาก 5 นัดในลีกนะครับถือว่าผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ทางกาดิชเนี่ยดูจะย่ำแย่กว่านะครับแพ้รวดมา 5 เกมติดและที่สำคัญยิงประตูทีมใครไม่ได้เลยนะฮะแถมเสียไปถึง 14 ลูกด้วยกันถือว่ากาดิชปีนี้เต็งตกชั้นสุดๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะน่าจะมาสู้เต็มที่นะครับรวมถึงเจ้าถิ่นก็น่าจะอัดเต็มที่เช่นกันโดยเรทเกมนี้นะเป็นทางเจ้าถิ่นต่อที่ราคาครึ่งลูกมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันดีกว่านะครับอ่ะเริ่มจากทางเจ้าถิ่นนะฮะวันนี้ได้มาเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับ เกมนี้เนี่ย ผลงานนิ่งๆเรื่อยๆนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเล่นแบบไม่รีบร้อนก็คือนั่นแหละเล่นระวังตัวกลัวแพ้เหมือนกันนั่นแหละครับวันนี้ไม่ได้บุกสู้ทีมเยือนนะฮะส่วนทางทีมเยือนเองนะครับกาดิชได้มาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเกมนี้ดีครับดีขึ้นแน่นอนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะการงานเริ่มมีความมั่นคงมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะครับโดยเฉพาะเนี่ยตัวดาวรุ่งตัวอายุน้อยๆเนี่ยวิ่งสู้ฟัดเต็มที่และทำผลงานได้ดีแน่นอนครับวันนี้นะครับผมจากไพ่2ใบแล้วก็ต้องขอนะฮะกัดฟันเลยนะอยู่รองกาดิชครึ่งลูกเชื่อว่าวันนี้มีแต้มกลับแน่นอนฮะอย่างน้อย1แต้มนะก็อาจจะลุ้นได้ถึง3นะครับผมถ้าเกิดเจ๋งๆนั่นเองฮะวันนี้จัดไปเน้นๆเลยนะที่กาดิชราคาครึ่งลูกไม่ผิดหวังครับ